มาแล้วค่ะ รอมานานมากเลย สเต็มเซลล์ผิวที่รอมานานคราวนี้ มายกลังเลยค่ะ โอ้ย มนตราสเต็มเซลล์ เป็นสเต็มเซลล์ผิวที่อาจารย์แม่แล้วก็สถาบันเลือกใช้ เนื้อเข้มข้น ไม่มีสีกลิ่นหอมอ่อนๆ เกลี่ยง่ายแล้วก็เขาจะให้ความรู้สึกเหมือนเย็นๆ ให้ความเงาแล้วก็ความฉ่ำวาว เขาจะซึมผ่านผิวชั้นหนังกำพร้าจนถึงผิวชั้นหนังแท้ ด้วยนวัตกรรมไฟโตเซลเทคถึงสองนวัตกรรม เขาจะบำรุงและฟื้นฟูสเต็มเซลล์ผิวตั้งแต่สเต็มเซลล์ผิวชั้นหนังกำพร้า จนถึงสเต็มเซลล์ของผิวชั้นหนังแท้ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวลดรอยแห้งกร้าน ผิวที่เหี่ยวย่นริ้วรอยล่องลึก ซึมลงเข้าสู่ผิวทั้งหมดเลย ผิวที่แห้งเริ่มขาดความยืดหยุ่นในวัยเลขห้าเหมือนอย่างอาจารย์แม่เนี่ยสัมผัสได้ถึงความแตกต่างของผิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ พอใช้อย่างต่อเนื่องนะ ริ้วรอยรอบดวงตาลดลงชัดเจนมาก ผิวเรียบเงาวาวขึ้น เขาฟื้นฟูได้ตั้งแต่สเต็มเซลล์ผิวที่แก่ชราเลย อาจารย์แม่ใช้ทำ facial treatment ให้กับลูกค้าที่สถาบันด้วยค่ะ อายุเลขสี่เลขห้าเลขหกรอดแล้วค่ะ อย่าลืมหามาใช้กันนะคะ มนตราสเต็มเซลล์